อยากจะเจอกัน แต่ไม่มีเราที่มาเยียนมาตาม ใครจะเยียดจะยามก็ตามที่แต่คอยที่ภูมิใจเด้อ สาวแดนเซอร์แดนเซอร์หรือสาวหางเครื่องสาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่องคอยหากินต่อเนื่องต่อเนื่องกับลำเรื่องต่อก่อนแอนฟอนแอนฟอนฟอนแอนซิงมันเถิงหัวต้องเพิ่มหัวใจให้ทุกชายได้แน่นอน เราใจกันเลยหาเธอที่ไอ้เดียวได้ใจเกินไปแล้วนุ่มที่ไหนสมอง ไม่มีก็เขาที่ก็จองฉันก็มอง เป็นลมก็เหมือนเดิมทุกนาทีและหลังเวทีก็มีผู้ใดถามหา ส่วนนางเอกหมอลำเขาผู้งามเขาได้กระหอมกระเป๋า ฝ่ายแดนเซอร์สาวที่เงาหอยน่าไว้ใจเหลือ ใจสะเทือน สะเทือนแน่นอนสาวหางเครื่องใจสะเทือนคนทางเดือดลอยน้อยแต่นะคนผู้คอย ผู้คอยสะเพียนน้อยพอลงแต่ต้องต้องเห็นนะต้องบ่ฟังเสียงเขาเป็นเครื่องเห็นเห็น จะคอยเป็นคอยแดนเซอร์ ใจกันเลยทำเธอมีอ้อยเดียวได้ใจเกินไปแล้วนุ่มที่ไหนสมองไม่มีก็เขาที่ก็จองฉันก็มอง เป็นลมก็เหมือนเดิมทุกนาทีแต่หลังเวทีก็มีผู้ใดถามหา ส่วนนางเอกหมอ เขาผู้งามก็ได้กระหอมกระเป๋า ฝ่ายแดนเซอร์สาวที่เขาหอยน่าไว้ใจเหลือ ใจสะเทือน สะเทือนแน่นอนสาวหักเครื่องใจสะเทือนคนทางเดือดน้อยน้อยอนาคตผู้คอย ผู้คอยสะเพียนน้อยพอลงแต่ต้องลงเห็นหน้าต้องบ่ฟังเสียงเอาคนก็เห็นเห็น จังคอยเป็นคอยเล่นเออ ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้เป็นวันแรกโชว์แรก ของเพลงสาวนครพนม ก็ถือว่าถือว่า ได้ดีมื้อนี้มื้อนี้ดี เพราะว่าเป็นมื้อแรก มื้อแรกยังดีขนาดนี้ เพียงแต่หนู อ่า บังคับอย่าให้มันออกจมูก คำว่านครพนม
นคร
เออนคร
นคร
นครพน
นคร
มเออ
พนม
นี่ตัวนี้มันยังมันสอบจาก มันมันจะออกแบบนครพนมนี่สิไหม แม่นให้ออกนครพนม พระนมพระนม ตัวนี้ คำสระอือกับเอ่อ สระไอพยายาม ให้มันออกชัดๆแต่ทุกอย่างคือผ่านพอมื้อนี้มื้อนี้เป็นแค่มื้อแรก ถือว่าผ่านผ่าน เออม่วนอยู่ม่วนอยู่ มันก็เลยมันก็เลยไปไปกลมกลืนกับสองคนนั้น นะมื้อนี้ถือว่าผ่าน
ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้นี่พยายามตอนนั้นพยายามสลายให้มันชัดเจน สลายให้มันชัดเจนถ้าชัดเจนแล้วปุ๊บเสียงออกดังสิบ่มี นมคือนม
นม
เออ
นม
นครพนมเนี่ย หนูจะออกนครพนมมันจะควรออกดังไหม ให้อ้าปากกว้างๆนี่ คือจังหวะกับลงล็อกพอดีพอดี ถือว่า ถือว่าดีมาก สำหรับมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อแรก มีมีระวังเท่านี้อ่ะครับ ครับ สำหรับ หนูร้องเพลงอะไรก่อน
อ่าลงมนต์ค่ะ
หลงมนต์คนสีซ้อเนาะ หลงมนต์คนสีซ้อ ช่วงเกินนี่มาดีมาก ช่วงเกินเด้ ช่วงเกินนี่มาดี แต่บัดนี้ ที่ปอมแปมรับต่อมวนเลย แล้วบัดช่วงล่ำหนู มันอยากเร็วกว่าดนตรีนิดนึง เร็วกว่าเสียงกลองไหมลูก
ค่ะ
เสียง พอตูหนูต่อช่วงล่ำมันสิเร็วกว่าดนก็เสียงกลองนิดนึง ดนตรีเขาได้นำ เขาได้นำเขาได้นำหนู <coughs> ช่วงล่ำเด้อให้ซ่ากว่านี้นิดนึง แล้วมันไม่พยายามออกห่างออกจากปากประมาณสักนิดนี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมเลี้ยวเลี้ยวหนึ่งประมาณสักนิดพอหนูหนูใกล้พิศพ ลมมันออกแห้ง ลมออกจะไม่แห้ง พอพลังเสียงเขามีอยู่แล้ว พลังเสียงเขาเด่นอยู่แล้วนะไปเอาห่างออกจากไม่ออกจากปาก ประมาณสองข้อมือ นะอันนี้แกมีสนี่คือหนูดวนก็กอง เขาได้นำคู่ออกทั้งสองล็อกเลยทั้งล็อกขึ้นที่แรกต่อจากพี่ปอมแปมแล้วก็ล็อกลง แล้วลงก็ลงหนูก็ลงไว้พร้อมลงซาซา เน้นเสียงช่วงลงมัน <coughs> ช่วงลงวางไหน
ทรงซ้อเสียงสึก
บัดบัดลงไหมบัดลงเลยไหม
ทรง ซ้อ เสียง
เออนั่นแหละแล้วบัดให้หนูลงซาก็หันเพราะว่าช่วงนี้ช่วงที่โซ่เสียงลงซาก็หันนิดนึง หนูลงเร็วเกินไป อ่ะมีหมวกแก่มีเท่านี้เด้อ
อ่อน
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคครับ ตอนนี้ เดี๋ยวส่งผมไปปวดปวดแต่ว่า นี่คือบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับหลังจาก โชว์สามคน นางเอกน้อยสามคนครับพี่น้องครับ ใน ยุเอ่อโชว์ของวงสอง เป็นการโชว์ใหม่มื้อนี้เป็นมือเป็นมื้อแรก ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับพี่น้องครับ ใช้ได้และ อลังการนิดๆอ่ายังบ่ทันได้เข้าฟักแต่เพราะเป็นมื้อแรกครับพี่น้องครับ รอเบิ่งอีกจัก อ่าสองสามมื้อสี่มื้อไป สิเป็นจั่งใดเพราะว่า มื้อแรกก็ยังอะไรก็ยังบ่ทันได้ปานใดพี่น้องยังบ่ได้เข้าปานใด อาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ที่เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอัพที่มี